สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเกษตรรวมมิตรครับ มื้อนี้มา เกี่ยวหมูยามมื้อแลงให้เราแล้วครับพี่น้องเพิ่งแลกเรียก เพิ่งแล้วภารกิจเสร็จงานศพครับพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยได้มาเกี่ยหมู แม่บ้านครับว่าสำบายครับก็เลยได้มาเกี่ยยามคืน นี่แหละครับอัปเดตแม่น้ำตาลครับทองง่ายครับแล้วครับพี่น้องยืนกินไม่ได้แล้ว นี่ครับเพิ่นต้องได้นั่งกินทั้งทีครับพี่น้อง นี่ครับ ทองง่ายครับอีกน่าจะบ่เกิน2-3มื้อครับพี่น้อง นี่ครับ น่าจะบ่เกิน2-3มื้อ นี่ครับพี่น้อง เลยนั่งกินแล้วครับ ขอบคุณกับสองตัวครับพี่น้องเพิ่งกำลังท้องได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ อยากได้ ลูกของแม่น้ำตาลนี่ ไปเป็น ขยายพันธุ์ต่อติดต่อได้เลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ หมูปลา บ่แน่ใจกันเด้อครับปลาเลียดเพิ่นแท้หรือบ่แท้ แต่ว่าเพิ่นนำมาแตะภูพานนะครับต้นตำรับเพิ่น นี่ครับท้องมันใหญ่คักแล้วครับพี่น้อง สงสัยเพิ่นไก่แล้วครับพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิปั้นท้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ นะครับ นี่ครับพี่น้อง นอนนี่ครับ วันนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ วันนี้ให้กันครับนี่ อาจสิคลอดมื้อนี้ก็ว่าบ่สร้างเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่ครับ เพิ่นอาจสิปั้นท้องก็ได้เด้อพี่น้องนี่ ท้องเพิ่นใหญ่คักแล้วครับพี่น้องแต่ว่ากำหนดของเพิ่น น่าจะเป็นบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นนะพี่น้องเอ้ย กำหนดถ้าผมไล่บ่ผิดเด้อ นี่ครับแต่ว่าเพิ่นมีอาการผิดปกติแล้ว เพราะมันกินอยู่ดีบ่นอนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังได๋สิอัปเดต เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอาการมันเป็นแบบใด นี่ครับพี่น้อง ครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ